ครับ กลับมาพบกันอีกคือเก่าเนาะครับเนาะ กับช่อง พรานต้นสายป่าครับ มื้อนี้ก็เป็น แรงๆครับหลังเลิกงาน ของวันที่ 26 พย 63เนาะครับเนาะวันพฤหัส ก็คือเก่าครับผมเอา นกออกมาต่อคือเก่าแหละครับ ก็เป็นตัวรักครับผมเจ้ารามสูรคือเก่าแหละครับออกมาต่อ นี่ครับใส่ไว้ต้นนี้ครับผมเจ้ารามสูร เจ้ารามสูรน่าสิเป็นต้นนี้ครับผมนี่ครับนี่ต้นนี้ครับนี่ ไกลครับผมวันนี้ซูมแล้วด้วยครับนี่ ซูมให้แล้ว ครับ ออกมาสองต่อครับผมแต่ว่ามาหอดปลาเหลือต่อเดียวอีกตัวหนึ่งลืมออกมาครับผมเจ้า หนึ่งอุบลใส่พะเนียดไว้แล้ว ลืมออกมาจากบ้านก็เลยใส่เจ้ารามสูรไว้ ถิ่มไว้แล้วก็กลับไปเอานก เจ้าหนึ่งอุบลครับกลับมา กลับไปใส่ไว้ฝั่งตรงข้ามครับผม นี่ครับต้น ครับต้นนี้ครับต้นมะขามนี่ต้นนี้ครับผม นี่ครับไก่เติบอยู่ครับต้นมะขามต้นนี้ครับผม ใส่ถิ่มไว้แล้วก็เลยย่างมาเบิ่งครับผมย่างมาส่องกล้องเบิ่งเจ้า รามสูร ปรากฏว่าติดแล้วครับ บ่รู้ว่าติดจังไดแบบใดเป็นนกเสียงใดครับผมแต่ว่าส่องกล้อง เบิ่งติดแล้วครับ มีนกอยู่ปลายพะเนียดเนาะครับเนาะ ก็บ่รู้ว่าเป็นนกเสียงใดจังไดล่ะครับตอนนี้ หรือสิเป็นนกอีหยังล่ะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ติดแล้วล่ะครับทั้งติดแต่ว่าบ่รู้เป็นหยังครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับผมคุณนะครับดินพับๆอยู่ปลายพะเนียดคุณนะครับ เข้าไปเบิ่งนำกันครับตามผมมาครับ โอ้ เร็วเร็วเร็ว เรามาศูนย์จัดให้แล้วครับ เป็นแต้มที่10เนาะครับเนาะ ออก17ครั้งครับผม แต้มที่10ครับเจ้ารามสูร เฮ็ดได้อีกแล้วครับต่อเนื่องเลยครับ คันมีผลงานกับผลงานต่อเนื่องครับเจ้ารามสูรนะครับ ไปสะดุดอยู่ ไฟที่6เนาะครั้งที่6ครับผม สะดุด หลังจากนั้นมา ก็สะดุดมาอีก4-5ครั้งครับผม บ่มีนกเขาร่วมบ่มีนกสนใจมันเลย แต่ว่าหลังจากปลดล็อกแล้วครับหลังจากปลดล็อกแล้วก็ยาวเลยที่นี่ ติดมาตลอดครับผม ครับ เฮ็ดได้แล้วล่ะครับ แต่บ่รู้สิเป็นนกหยัง โอ้นี่ตัวนึงโอ้โห โอ้งูครับงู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  งูสิงครับไปบักแง่คุณ จวดจวดไปเลยงูสิงงูสิง โอ้ทางไปทางมันเด้อ บ่ได้มาเอางูครับมื้อนี้มาเอานก ก็บ่รู้ครับว่าเป็นเสียงใดจังใดครับผมเพราะว่าผมใส่ถิ่มไว้นี่ครับตัวนึงบินเอาไว้นี่ นี่ไปนี่ จักสิเป็นนกผูนกแม่นกหยัง แต่ที่นี่ติดแล้วครับอยู่ปลายพะเนียดละ เห็นแล้วครับเห็นแล้ว โอ้ติดเร็วติดเร็ว ติดเรียบร้อยแล้วครับผม รามสูรครับผม จัดเฉลยต่อเนื่องให้แล้วครับ ไก่เติบครับผมมันใกล้ๆครับ เฮ้ย ห่วยว่ามันติดทอดสองตัวคนบนเลยนี่ โอ้ ตัวเดียวอยู่ครับตัวเดียวอยู่ ตัวเดียวตัวเดียวผมเห็นแต่เงาซื่อๆนี่ครับ เห็นว่าเนาะครับเดี๋ยวซูมให้เบิ้ง ใช่ล่ะ ซูมให้เบิ้งครับผมโอ้จานบ่เห็นอยู่ นี่ครับนี่ครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผม ตั้งกล้องก่อนเนาะครับเนาะเดี๋ยวเปียว ลงมาให้เบิ้งน้ำกันครับ นี่ครับดินพับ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 อยู่นี่ เอาเดี๋ยวผมลงมาให้เบิ้งเนาะครับเนาะ รอแป๊บนึงครับผม นี่ครับผม แป๊บนึงครับโอ้ นี่ครับผม เห็นกันบ่ โอ้เสียง จอนเสียงนิดหน่อยครับผม นี่ครับผมจะเลย <coughs> ตัวที่10ของเจ้ารามสูรครับผม โอ้ไล่สนับปีกที่ดีครับ นี่ครับไล่สนับปีก งามอยู่ครับ เป็นนกงามอยู่ นกป่านี่ผมได้ไปหาตัวแล้วครับ ตัวนี้ตัวที่6ครับผม มีขนหนวดแมวอยู่2ตัวครับ อีก3ตัวเนี่ยผมยังไม่ได้เบิ่งละเอียดเนาะ อันนี้ผมรับประกันเลยครับป่านี่ครับ น่าจะเก็บครับป่านี่เป็นป่าที่น่าเก็บเลยแหละ เป็นนกมีขนหนวดแมวครับ มีขัดมีหนุนครับป่านี่ เฮ็ดดีครับ นี่ครับผม หน้าตาเฉลยเจ้ารามสูรเนาะ นี่ครับเจ้ารามสูร นกต่อตัวหลักของผมมีตัวเดียวครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับผม นี่ครับ ผมกับเจ้ารามสูรก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะครับเนาะ เอาไว้รุ่นคลิปต่อไปครับ เดี๋ยวก็สิใส่ขึ้นอีกคือเก่าแหละครับเพราะว่ายังเว้นอยู่ครับ แต่เว้นยังบ่ตกดินอยู่ยังออกมาเขาก็นั่นเดี๋ยวผมสิลองใส่อีกครับจัก ใหม่หนึ่งเบิ่ง สิเป็นจังไดเดี๋ยวติดตามผลงานเจ้ารามสูรต่อไปอีกเนาะครับเนาะ ขั้นใดก็สิลงให้อีกคลิปหนึงครับผม สำหรับคลิปนี้ผมกับเจ้ารามสูรก็ สวัสดีครับ